เดี๋ยววันนี้เราจะทำการรีโนเวทบันได แบบสติกเกอร์ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะบันไดที่บ้านเราด้วยสติกเกอร์นี้ เราไปดูกันว่าเราทำยังไง ไปดูกันเลย ตอนนี้เราปูตรงนี้เต็มแผ่นไปแล้ว ไม่ได้อัด วิ่งลื่นปึ๊บนะ ไปตรงนู้นแหละ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มปู ตรงนี้ ซึ่งมันก็จะต้องพับแล้วลูดขึ้น แล้วเดี๋ยวมาค่อยๆดูตามกันไปแล้วกัน ติดตรงซอกบันไดตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างยากอยู่ เดี๋ยวเราจะเอาแนว ให้ตรง ซึ่งถ้าตรงนี้ไม่ไอ้นี่ไม่ได้ก็ ค่อยๆตัด เหลื่อมกันนิดหน่อยเราดูลายใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆใกล้เคียงกัน เราก็จะ แหวกมัน เวลาลอกอันเนี้ยถ้าลอกต้องลอกให้มันเป็นแผ่นเดียวกันนะพอมันขาดเนี้ยแล้วมันจะแอบ เดี๋ยวมันจะติดใต้ก้น เมื่อกี้เกือบ เนี่ยมันขาดมันจะฉีกไปไม่พร้อมกัน โอเค เสร็จแล้วคราวนี้เราก็มาเล็ง เอา วนกลับมาอีก มันจะค่อนข้าง ยากนิดนึง แล้วเราก็มาเล็งลายตรงนี้ของเรา เพราะอันนี้มันไม่ได้อยู่ในห้องน้ำเนาะเราก็ไม่ได้เกยกันเยอะมาก เดี๋ยวเราก็ดูให้มันแบบ balance นิดนึงอะไรเงี้ย มาดูตรงนี้ด้วย มันชนแล้ว แต่ว่ามันอาจจะเบี้ยวจากการที่เรา แปะไม่ตรงกันตั้งแต่ตอนแรก ตั้งแต่แผ่นแรก แล้วก็ตาเขๆด้วย อ้าวเฮ้ยแผ่นรีดไปไหนอ่ะเอาอยู่นี่ แล้วก็จับตรงนี้ แล้วก็รีดไป แล้วก็ จับให้ตรงบันไดของเรา อันนี้จะยากแล้วเพราะว่า ดูแล้วเหมือนบันไดมันจะไม่ตรง ถ้าไม่ตรงมันก็จะเกยกัน ต้องวัดขนาดแล้วแหละมันยากแล้ว เห็นไหมตรงนี้มันจะ ไม่เหมอ ไม่สม่ำเสมอถ้าเรา ต้องทดลองก่อน มันจะได้ไหม ตรงนี้มัน ตัดได้ มันจะเอียงตรงนี้นิดนึง ถ้าตรงนี้มันได้ใช่ป่ะ ปุ๊บนี่เห็นป่ะมันก็จะมันเอียงแล้ว สงสัยเราต้อง ตัดตัววันนี้มา แล้วค่อยมาทาบอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามัน ไม่ตรง คือบ้านมันก็ไม่ได้ตรงทุกส่วนอะไรเงี้ยเนี่ยมันก็จะมีความห่างตรงนั้น เพราะอันนี้ถ้าตรงนี้ มันจะมีเส้นอยู่ให้เราวัดขนาดได้เนาะ อย่างนี้ถ้าเราปุ๊บ เนี่ยมันจะมีความห่างอยู่ตรงนี้ เอามาดูปุ๊บ เนี่ยตรงนั้นมันจะอ้าออก ฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องวัดแล้วตัดแล้วแปะอีกทีหนึ่ง
เราลืมกดอัดเสียงก็เลยต้องมาอัดเสียงเพิ่ม คือเราติดไอ้ตรงแผ่นตรงชั้นพักเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมา ติดที่บันไดนะคะ เราก็จะกางแล้วก็ทาบวัด เนี่ยกางแล้วก็ทาบวัดให้สุดบันได แล้วก็ตัด แต่ง ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างยาก แต่ว่าเราก็ต้องใช้วิธีการทาบแล้ววัดแล้วตัด โอเค ดูตามภาพประกอบไปได้เลยนะจ๊ะ
นี่นะจ๊ะ เหลืออีกหนึ่งบันได เมื่อวานเรา ทำไปทั้งหมด ตั้งแต่บันไดนี้นะคะ จนขึ้นใหม่ ก็เหลืออีก หนึ่งบล็อกตรงนั้น ก็คือว่าจะทำตรงนี้ ไอ้แผ่นเนี้ยบนสุดมันเป็นพื้นเดียวกับข้างบนใช่ป่ะ คงไม่ได้ทำมันเดี๋ยวมันจะตลบไปหน่อยก็จะ กำแพงตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลย ขอบอกว่าไม่ง่ายเลยนะทำบันไดอ่ะ เราก็ปัดปัดนิดนึงนะคะ พอเรารีดไม่ดีอากาศมันก็จะเข้าแล้วมันก็จะไม่ติด เราก็จะเอาผ้าปัดๆนิดนึง เราเอาฝุ่นออกก่อนนะจ๊ะเส้นผม อันนี้มันจะ เราตัดมาแล้วนะคะแล้วเราก็จะเริ่มจากการที่แบบทาบก่อน อันนี้เราต้องยัดเข้าไปตรงนี้ด้วย แล้วก็ กางออกมาก่อน ค่อนข้างยากทำบันไดตอนแรกเราก็แบบเฮ้ยนึกว่าจะหมูไม่หมูอ่ะ ไม่มีหมู นี่เราก็ ทาบไปก่อน ทาบให้พอใจก่อน ซึ่งมันอาจจะแบบ เกยไปนิดนิดหน่อยหน่อยเพราะว่ามันจะได้ถ้าเกยแล้วเดี๋ยวตัดได้ไงแต่พอไม่เกยอ่ะปัญหาเลยว่ามันจะไม่ยอม มันจะไม่พออะไรเงี้ย แล้วก็ ให้มันเลยออกไป เนี่ยพอเราจับได้อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ค่อยแกะแผ่นข้างหลังออก เราก็ค่อยรีดมัน
นี่ บันไดที่ เสร็จแล้วส่วนหนึ่ง เพราะยังเหลืออีกส่วนหนึ่ง มันก็ยากอยู่ ตอนแรกก็นึกว่าจะง่ายเหมือนปูตรงนี้ปูตรงนี้ง่ายมากเพราะมันเป็นแผ่นตรงๆเลยเปลือบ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  เห็นปะ ยังไม่ได้เก็บอุปกรณ์เลยรู้กันไป ร้อนไงเปิดพัดลม แต่มันก็มีรอยต่อๆตรงนั้นนิดหน่อย แต่อันนี้ก็คือมันแผ่นเดียวไงก็ปึ๊บเดียว นะพอมาเริ่มขึ้นตรงนี้โอ้โห แม่คุณเอ้ยกว่าจะได้ขนาดนี้ แขนเคล็ดกระดูกโขกโอ้โห โอเค แต่ก็สำเร็จ ถือว่าสวยดีแล้วมันก็ดูแบบเหนื่อยๆด้วย ตามนั้น เราก็ทำมาเกือบเสร็จแล้วนะ แต่นี่เหลืออีกเท่านี้ บอกตรงเจ็บตัวไปหมด คือบันไดมันเล็กอะเนาะ และแล้วมันก็ทำเกือบเสร็จแล้วอีกนิดนึง เสร็จเรียบร้อย กว่าจะเสร็จใช้เวลาอยู่เหมือนกัน ยากตังตามบันไดนั่นแหละ สวยเลย เราคำนวณมาเหลือๆด้วย นี่ยังเหลืออีกหลายม้วนเลย <laughs> โอ้ย สำเร็จกับการรีโนเวทบันไดจ้า
เราก็ปิดช่องข้างๆเพิ่มอีกนิดนึง เพราะว่า ไอ้วอลเปเปอร์มันเหลือเนาะ นี่เราก็เลยปิดด้านข้างข้างๆบันได พอปิดปุ๊บ เฮ้ย มันดูดีเพิ่มขึ้นอีก แต่ก็ ทุลักทุเลนิดนึง แต่ก็สำเร็จดูดิ สบายใจเลยเรา